ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าคลองวันนี้ผมเอาพระสมเด็จบางพรมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นะครับ พระนี้ก็สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสามนะครับ ปลูกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ นะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายที่สวยงามมากครับนะครับ มีความคมชัดนะครับคมชัดมากมีการเหี่ยวหดตามตำรานะครับท่านไม่เชื่อท่านก็เอาตำราหลายๆเล่มที่ท่านเขาลงไว้ตำราที่เชื่อได้นะครับท่านดูครับเนื้อต้องเป็นอย่างนี้ครับนี่คือกายภาพของพระ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นะครับ มีความสวยงามเหี่ยวหดแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็มีคราบนะครับมีคราบ ของคราบเก่าของน้ำมันตังอิ้วและความร้อนนะครับนะครับเป็นหลักธรรมชาติครับ นี่คือกายภาพของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นี่คือความสวยความแกร่งเหี่ยวหดแห้งแกร่งนี่ครับเพราะว่า อันนี้คือกูเก่าครับกูเก่านะครับกูใหม่ก็อีกแบบหนึ่งครับก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพียงมีเขาประทับตาด้านหลังนะครับนะครับดูความเก่าอยู่นี่ครับเราไม่ต้องไปดูว่าพิมพ์ลักษณะพิมพ์แบบนั้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้ทำได้หมดความเหี่ยวก็ทำได้แต่ว่า คราบเก่าโบราณการเก่าแบบธรรมชาตินะครับด้วยกายภาพหลักธรรมชาติอ้างอิงด้วยคนหมู่มากด้วยแล้วก็เผยแพร่ให้คนหมู่มากได้เรียนรู้ศึกษานะครับนี่คือหลักกายภาพของธรรมชาติของพุทธศิลป์พิมพ์ เส้นด้ายนะครับข้างล่างจะเป็นฐานจะเป็นฐานนี่ครับฐานเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ แล้วพระนี้ก็ จะเป็นพระที่สวยงามนะครับสวยงามมากครับครับชัดนะครับดูครับ ครับพระจะเหมือนเหมือนกันนะครับบางพรมแต่ว่าการเป็นคือกายภาพเขาจะมีความแตกต่างกันนะครับครับดูขอบข้างนะครับ ขอบข้างนะครับลักษณะอย่างนี้ครับ ขอบข้างจะคมนะครับจะจะสูงนะครับ สูงแล้วจะมีรอยซ้อนะครับ รอยซ้อพิมพ์นะครับข้างดูเลยครับ ลักษณะนี้ครับ พระบางพรมจะเป็นลักษณะนี้ครับ คราบเก่าคราบผุครับดูไว้ครับ ความแห้งครับกรุพวกนี้ต้องดูให้ดีครับของโลกแบบโลกแบบทำได้ใกล้เคียงมากแต่แต่ว่าความแห้งความเก่าแบบธรรมชาติทำไม่ได้นะครับนะครับแต่อัตลักษณ์พุทธศิลป์พิมพ์เขาทำได้หมดครับเขาทำได้หมดแต่การเก่าทำไม่ได้เพราะกาลเวลาเขาทำไม่ได้นะครับท่านบอกว่าอย่าไปดูที่ตำหนิอย่าไปดูดูเนื้อนะครับต้องผุดขึ้นอย่างนี้ครับถ้าอย่างนี้สะอาดอย่างนี้ผุดอย่างนี้ครับผุด ผุดผุดขึ้นมาอย่างนี้ครับเป็นงอกขึ้นมาอย่างนี้ครับเนี่ย นี่คือจุดเดือดของพระที่หยุดกรุเขาจะดูดเดือด เขาจะเป็นผุดผุดขึ้นมาอย่างนี้ครับผุดผุดอย่างนี้ครับ ผุดอย่างนี้ครับแล้วก็มีคราบนี่คือติด คือเขาจะติดอยู่องค์หนึ่งผมแกะเขาแกะออกครับหนึ่งองค์แกะออกครับ นี่ครับนี่คือ พระบางขุนพรหมนะครับเป็นลักษณะนี้คือจะเดือดขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วเราจะลงขยายด้วยสโคปและกล้องพันหกร้อยเอ็กซ์ ดูว่าเขาเก่าเป็นยังไงนะครับนะครับ ดูซ้ำๆไว้นะครับผมจะลงให้ดูได้หลายหลายหลายคลิปนะครับให้ดูครับตัวนี้เราดูบางขุนพรหมกันนะครับเพราะบางพรหมนี้สร้างในปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบสาม ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสมเด็จโต แล้ววัดบางขุนพรหมนี่ก็คืออ่าได้บูรณะได้ วัดที่วัดที่สร้างนะครับ ก็คือบูคือ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งโปรดให้ พระเจ้าอินทวงศ์นะครับ เป็นทายาทของหรือเป็นเป็นบุตรของพระเจ้าศรีบุญสารนะครับ ให้เข้ามา บูรณะวัดสร้างในยุครัตนโกสินทร์นะครับ แล้วก็ แล้วก็มาอยู่ที่หมู่บ้านไร่พริกหรือวัดบางพรมนะครับ แล้วก็ได้บูรณะวัด สร้างเมืองในสมัยนั้นครับ แล้วก็ต่อมาก็สร้างวัดบางพรมนะครับ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดอินทรวิหารนะครับนะครับ คือ คือเป็น พระเจ้าอินทวงศ์คือท้าวอินนะครับ เป็นบุตรของพระเจ้าสิริสารครับ แล้วต่อมาก็มีการได้นำ นิมนต์เชิญ เจ้าคุณเอรัญยิกนะครับ มา เป็นเจ้าวัดวัด บางขุนพรหมนะครับนะครับ หรือวัดอินนะครับ นี่คือประวัติย่อๆนะครับนะครับ สวยงามไหมครับ พระบางพรหมก็สร้างในปีพศสองพัน สี่ร้อยสิบสาม ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสมเด็จโตนะครับ สวยงามนะครับดูครับ ให้ท่านได้ดูเห็นได้ชัดๆครับได้ดูครับ ท่านดูเนื้อพระโบราณท่านดูไว้ครับ มันจะแตกต่างกับพระที่ทำสีมันจะเลอะเทอะส่องเข้าไปจะสีมันมันวาวๆฉ่ำๆนะครับ ของแท้ก็จะแห้งอย่างนี้ครับ แห้งอย่างนี้ครับ จะแห้งอย่างนี้ครับของเก่าโบราณก็จะแห้งแล้วก็ผุดมีเนื้องอกมีอะไรผุดขึ้นมาครับนี่ครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับดูไว้ครับ นี่คือพระไม่ใช่เอาไป ไปลงกุฝังกุที่เขาทำออกมาขายทุกวันนะครับ ตอนนี้ผมตรวจเช็คโอ้โหเยอะมากครับ คนเอามาให้ผมเช็ค ผมคิดค่าเช็คองค์ละองค์ยี่สิบสี่บาท ผมใช้กล้องสโคปสองกล้องกล้องพัน เอ็กซ์ พันหกร้อย เอ็กซ์ สอง สอง สองจูสองตัวนะครับ จอก็สองจอนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะเราออกมาก็เป็นพระเก๊หมดนะครับ พระที่ทำก็ไม่คืออายุไม่ถึงครับ เพิ่งทำแค่สิบปียี่สิบปีเององค์ทำไม่เกินสามสิบปีเองครับองค์ก็สามสิบกว่าปีสี่สิบปีก็มีนะครับ ความเก่ายังไงก็เจอกล้องเจอไฟก็จบครับ เราดูแป๊บเดียวก็รู้ แล้วคนที่ไปนั่งเช็คด้วยกันก็รู้ครับ เขาจะโอ้โหอยากดู สิบ เอ็กซ์ พอมาดูกล้องสโคปแล้ว รู้เลยเป็นพระเก๊ <laughs> เขาเป็นคนซื้อมาเขารู้ทันที เราไม่ต้องอธิบายเขามากให้เขาเห็นด้วยตา เขาก็ เพราะว่าเขาชอบเล่นพระเก่าเขาต้องมองว่าอะไรใหม่ไอ้เก่า แล้วก็บางคนยังยอมคาใจแล้วก็เอาพระแถมให้เขาดูเขาจะโอ้โหคนละเรื่องเลยพี่ <laughs> จะได้เข้าใจนี่แหละครับนี่ครับ นะครับ ทีนี้เราก็จะเอามาสโคปด้วยกล้อง พัน เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ครับ ตอนนี้เราขยายด้วยกล้อง พันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ นะครับ ดูว่าความสวยขนาดไหนครับ ความสวยครับดูครับ สวยงามมากครับดูครับ ดูความสวยครับ สวยไหมครับนี่แหละคือบางพรมท่านดูไว้ครับนี่คือคราบกุที่แท้จริงของบางพรมท่านดูไว้ครับ มันจะแตกต่างพระที่ทำสีนะครับมันคนละเรื่องเลยครับมันคนละเรื่องนะครับ นะครับดูไว้ครับนี่คือความสวยของพระบางพรมนะครับ คือจุด จุดของพระแท้จะเป็นลักษณะนี้ครับนะครับ นี่เราก็ดูเนื้อพระครับดูการเปลี่ยนแปลงนี่คือคราบที่ติดเกาะนะครับเขาจะไม่เลอะเทอะครับเขาจะไม่เลอะเทอะแบบเอาสีทานะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วจะมีเนื้อผุดเนื้ออะไรขึ้นมาครับนี่ครับ ก็พระก็จะมีการเหี่ยวหดเซ็ตตัวนะครับเป็นเป็นรูๆพอรูๆเสร็จก็จะมีที่พระพักใบหน้าก็จะมีหลุมๆลงไปยุบลงไปก็จะมีคราบของคราบเก่าแปะๆอยู่ด้านบนครับทับถมอยู่ด้านบนนะครับ เป็นหลักธรรมชาตินะครับนี่คือคราบกรุ นี่ครับดูพระอุระนะครับดูครับไปดูในตำราครับเหมือนอย่างนี้เลยครับตำราเล่มๆเก่าๆครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยคือคราบ พระกรุต้องไปเขามีการเสื่อมสภาพหลุดลุ่ยออกเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับแล้วก็จะมีคราบแคลไซต์ทับถมปิดรูเลยครับพวกนี้ก็ปิดรูไว้หมดแล้วครับปิดหลุมนะครับเขาเสื่อมสภาพย่อยสลายนะครับเพราะว่าตรงไหนมีมวลสารมีอะไรก็หลุดไปครับนี่ครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ เนี่ยเป็นหลักธรรมชาติของพระกรุนะครับ เนี่ยสวยงามครับดูเหอะครับถ้าท่านเป็นนะครับท่านดูด้วยตาท่านเนี่ยนี่คือบางพรมนะครับนะครับเพราะของของแท้เนี่ยของลอกเลียนแบบมันทำไม่ได้เขาบอกแล้วมันทำไม่ได้มันทำแค่เหมือนมันแค่คล้ายแม้แต่พวกคราบเก่าคราบอะไรพวกนี้มันทำแค่เหมือนสีสันมันคือใช้ทามันจะไม่เหมือนจากที่ระเหิดออกมาคายออกมาแล้วเจอความร้อน ที่อายุมีการเวลามันมันมันทำไม่ได้ครับไม่ได้ครับ นี่คือหลักธรรมชาติของพระ ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับนะครับ ทำไมเขามีพระพวกนี้เขาเจริญกันก็เพราะนี่แหละครับเพราะว่าเขามีพระแท้ครับมันจะแตกต่างพระที่ทำลอกเลียนแบบทำแค่เหมือนแล้วฟังเขาอย่างเดียวเราก็ไม่ไม่ได้เห็นด้วยตา นะครับนี่เราได้ฟังได้เห็นด้วยตาได้ด้วยอ้างอิงจากกายภาพหลักธรรมชาติและมีประวัติศาสตร์ได้สร้างจริง นะครับว่าวัด วัด บางพรมเนี่ยเป็น เป็น ผู้สร้างนะครับผู้บูรณะนะครับก็คือเจ้าอินทวงศ์นะครับในสมัยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งนะครับ นะครับแล้วต่อมาถึงได้มาเปลี่ยนชื่อเป็นจากวัดบางพรมมาเป็นวัดอินทวิหารนะครับแล้วก็นะครับ ถึงเข้าใจแล้วทำไมคนที่วัด บางพรมทำไมมีแต่คนลาวเยอะตรงนั้นครับในในในชุมชนนั้นครับก็คือเขาได้อพยพมาเป็นช่างหลวงสิบหมู่มามากับพระเจ้าอินทวงศ์นะครับคือเจ้าอินทวงศ์ก็เป็น บุตรนะครับของพระเจ้าศรีบุญสารหรือเป็นทายาทนะครับนะครับ แล้วต่อมา ท่านก็ได้กลับไปรับตำแหน่งเป็น เป็นผู้ปกครองเมืองนครเวียงจันทร์นะครับในปีพศสองพัน สามร้อย สามสิบเจ็ดนะครับนะครับพระเจ้าอินทวงศ์นะครับเพราะว่าในปีพศสองพันสามร้อย ยี่สิบห้านะครับพระเจ้า พระเจ้านันทเสนนะครับเป็นบุตรของทายาทของพระเจ้าศรีวิสารก็เป็นผู้ปกครองเมืองนครเวียงจันทร์นะครับ นะครับต่อมาก็พระเจ้านันทเสนก็สวรรคตลงในปีพศสองพัน สามร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ก็ต่อมาก็พระเจ้าอินทวงศ์ ก็ได้กลับไปเป็น ผู้ปกครองเมืองนครเวียงจันทร์ต่อจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อย สองพันสามร้อยสี่สิบแปดจนสวรรคตลงนะครับแล้วต่อมาก็พระเจ้าอนุวงศ์ขึ้นแทนนะครับเป็นน้องชาย กลุ่มพวกนี้คือเป็นบุตรของพระเจ้าศรีวิสารทั้งหมดนะครับนะครับ ครับแล้วพระออกมานี่จะสวยงามครับดู ดูความเก่าครับท่านดูเลยครับนี่คือความเก่า ความเก่าของพระโบราณนั้นสวยจริงๆครับสวยแบบ ไม่มีตำหนิเลยครับดูครับมีสวยแบบชาวบ้านครับเรียกเรียกสวยแบบชาวบ้านนะครับสวยแบบชาวบ้าน สวยแบบบ้านๆครับ โอ้ยแห้งเนื้อผ้านี่ต้องแห้งนะครับต้องแห้งอย่างเดียวครับ ต้องแห้งแล้วก็เดือดแล้วก็เหี่ยวหดขึ้นมาครับดูครับ จุดทุกจุดเนี่ยเปลี่ยนแปลงหมดครับมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ ถ้าพระแท้จะเป็นลักษณะนี้นะครับคนไม่เข้าใจว่าพระแท้เป็นยังไงนะครับเพราะว่าเขามัวแต่ไปฟังครับไปฟังเพราะว่าเขาไม่เห็นจากธรรมชาตินะครับคือให้เขาไปตรวจพระนี่เขาก็ดูแต่ของเขากล้องเล็กๆเขาก็ไม่เห็นแบบนี้นะครับ มันต้องดูการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือที่นี่เราจะเรียนรู้ศึกษาให้ท่านเป็นทั้งประวัติศาสตร์ทั้งทั้ง ทั้งเนื้อพระนะครับ แล้วค่าตรวจก็องค์ยี่สิบสี่บาทนะครับ ยี่สิบบาทท่านรู้ทุกอย่างเลยครับยี่สิบสี่บาทแล้วมีกล้องสองตัวกล้องสโคปนะครับ พัน เอ็กซ์ กับ พันหกร้อย เอ็กซ์ สองตัว แยกแยะเนื้อดูภาพรวมแล้วภาพขยายนะครับนี่ครับ ภาพเก่าครับ กล้องไม่ได้ที่ครับเดี๋ยวต้องขยับดีๆครับ ถ้าไม่ได้ที่ก็ ซูมออกมาไม่สวยครับเพราะว่าจุดอยู่ไกลมากครับ เราก็พยายามจะให้สื่อให้ เอฟ ซี ได้เห็นชัดๆนะครับ มีเงาครับมีเงา นี่ครับ สวยงามครับดูครับ กรอบเนี่ยสูงครับสูงเด่นนะครับดูกรอบครับ จะเอียงให้ดูนะครับ จะเป็นจะเป็นคลื่นๆครับดูครับนี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ